Rabbit shopping เพื่อนซี 24 ชั่วโมง
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เริ่มต้นวันใหม่ด้วยกาแฟเพื่อสุขภาพที่ให้มากกว่าความหอมและความอร่อย AB Coffee กาแฟรังนกผสมคอลลาเจน 32 in 1 เติมเต็มคุณค่าจากธรรมชาติ ให้คุณดูดีจากภายในสู่ภายนอก ไม่มีน้ำตาล แต่ยังคงความหวานจากซูคราโรส หวานกำลังดี ไม่ทำลายสุขภาพ หมดกังวลเรื่องสุขภาพ เพราะ 0% คอเลสเตอรอล 0% ไขมันทรานส์ ดื่มได้ทุกวัน สบายใจทุกแก้ว AB Coffee กาแฟเพื่อสุขภาพ อร่อย หอมละมุน พร้อมดูแลคุณทุกวัน AB Coffee กาแฟดีๆ ที่ใส่ใจสุขภาพของคุณ วันนี้คุณผู้ชมคะเรารวบรวมสารสกัดทั้งหมดที่คัดสรรมาอย่างพรีเมียมนะคะ และวันนี้รวบรวมมาถึง 32 ชนิด ในกาแฟซองเดียวค่ะ
นี่คือกาแฟเพื่อสุขภาพอย่างแท้จริงกับ AB Coffee 32 ใน 1 เดียวนะครับ มีให้คุณครบทั้งรสชาติหวานหอมกาแฟ แต่ที่สำคัญนะครับก็คือพิเศษมากกว่านั้นคือไม่มีน้ำตาล แต่ได้ความหวานจากซูคราโลสนั่นเองนะครับที่หวานกำลังดี และสำคัญมากๆก็คือคอเลสเตอรอล 0% อีกด้วยแหละครับ
นอกจากรสชาติจะดีแล้วคุณผู้ชมคะวันนี้ราคาก็ดีมากๆด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้ได้รับไปทั้งหมดถึง 95 ซอง กินกันยาวๆได้เลยถึง 3 เดือนเต็มๆคุณผู้ชม คุ้มค่ามากๆ แถมวันนี้นะคะ แก้วกาแฟให้ไปใช้คู่กันสวยมากๆอีกด้วยค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้จ่ายเพียงแค่ 999 บาทเท่านั้น และราคานี้จัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ
AB Coffee กาแฟรังนกผสมคอลลาเจนเพื่อสุขภาพ 32 in 1 นะครับ ที่ปกติราคาจะอยู่ที่ กล่องละ 459 บาท คือจะมีอยู่ทั้งหมด 10 ซองนะ คุณผู้ชมต่อ 1 กล่อง แต่วันนี้นะครับ สินค้าก็นิยมโปรเด็ดขนาดนี้ วันนี้เราให้คุณผู้ชมไปแบบซื้อ 5 กล่อง แถมฟรีไปอีก 4 กล่องคุณผู้ชมครับ แต่ยังไม่พอเพราะว่าลูกค้าคนพิเศษรับฟรีเพิ่มจุใจไปอีก 5 ซอง รวมทั้งหมดที่คุณได้ไปนะครับ 95 ซองด้วยกันคุณผู้ชม คุ้มค่าขนาดนี้นะครับ ราคาตกเฉลี่ยเนี่ยแค่วันละ 10 บาทเท่านั้นนะครับ แต่ใครที่โทรมาทานเป็น 70 สายแรก เราขอมอบแก้วกาแฟ AB นะครับ สวยๆ แบบนี้ไปอีก 1 ใบ มูลค่า 290 บาท ทั้งหมดนี้นะครับ รวมมูลค่าแล้วเนี่ย 4,646 บาท แต่วันนี้คุณพ่อคุณแม่จ่ายในราคาเบาๆ เพียง 999 บาทเท่านั้นนะครับ แล้ววันนี้พิเศษมากกว่านั้นก็คือจัดส่งฟรีทุกออเดอร์ทั่วประเทศเลย เพียงโทรมาที่เบอร์ 026669426 026669426 หรือ add ไลน์นะครับ @rabbit shopping และอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็สแกนหน้าจอของเราตรง QR code ได้เลยนะครับ อยู่ทางด้านหน้าจอนะครับ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมดีๆ ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ส่งเร็วส่งไวภายใน 2-5 วัน นั่งที่บ้านรอรับของได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ 1 2 3 6 6 เปลืองไหมเนี่ยเฮ้ยแค่นี้ก็จบแล้ว ต้องมันด้วย ต้องมันด้วย กาแฟต้องมันด้วย ปึ๊บ อัน 1 2 3 หวานหวานจะได้สดชื่น ค่อยๆค่อยๆปึ๊บลงไป โอ้โห บันเทิง โอ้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 โห ดูนางดูโอ้โห กินอะไรอ่ะพลอยลี่
อ้ายพี่แม็กนี่ไง
<laughs> ครับผม
กินกาแฟต้องบอกเลยว่ากลิ่นไม่หอมไปเตะจมูกพี่แม็กหรอ
หอมสิ ก็หอมเตะจมูกก็เลยหันไปถามว่าดื่มอะไรอยู่
หอมมาก นี่ไงดื่มกาแฟ AB Coffee พี่แม็ก
โอ้โห
ตัวนี้นะต้องบอกเลยว่าไม่ใช่แค่ความหอมทะลุมิติในนี้มีประโยชน์มากถึง32อย่าง
เฮ้ยเดี๋ยวนะประโยชน์มากถึง32อย่างเลยเหรอ
จริง ถูกต้อง
แสดงว่ากินไปเนี่ยไม่ต้องมานั่งกังวลว่าเฮ้ยคอเลสเตอรอล
ใช่
น้ำตาล
น้ำตาลเป็นศูนย์
กังวลไหม โอ้โห
คอเลสเตอรอลเป็นศูนย์
เฮ้ย
ไม่มีไขมันทรานว้ายตามคอนเซปต์เลยพี่แม็กพูดอะไรก็พูดไป
เลิศ สุดยอดเอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าดื่มแล้วดีขนาดนี้แล้วไม่ต้องมานั่งกังวลขนาดนี้เนี่ยต้อง
ชื่นใจอ่ะ
AB Coffee
เท่านั้น
32 ใน 1 เดียว
คือรวบรวมมาเลยคือมิติใหม่พี่แม็กพูดอย่างนี้เลยนะนี่คือสินค้าขายดีเพราะภาพจำของเราคุณแม่
โอ้โหเลิศ อ่ะ ยังไง
กาแฟซองเป็นสิ่งที่โอ๊ยมันถูกจริตถูกใจคนไทยคนเร่งรีบคนมีเวลาน้อยแต่ว่าพี่แม็กหลายๆคนบอกว่าโอ้โหกาแฟ
จ้ะ อือฮึ
three in one หลายๆอย่างหลายๆแบรนด์หลายๆยี่ห้อบางทีมันกินต่อเนื่องแล้วทำลายสุขภาพเราแต่แตกต่างจากตัวนี้นี่แหละ
อ่ะฮะ ครับผม เอาอย่างนี้ดีกว่าเมื่อกี้เนี่ยพอลลี่บอกว่า32ใน1เดียว
ใช่
ขออนุญาตเบิงครับเบิงพร้อมๆกันกับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยแหละอ้าว
โอ้โห
นี่ด้านหลังกล่องมาดูกันเลยดีกว่านี่ต้องบอกว่าเป็นเมื่อกี้บอกไม่มีครีมเทียมที่เป็นอันตรายใช่ไหม
ไม่มี
อ่ะเพราะว่าตัวนี้ใช้เป็นอะไรครีมเทียมน้ำมันรำข้าวเฮ้ย
ใช่ค่ะ
เลิศเพราะว่ามันมีประโยชน์แกตัวนี้แล้วยังมีเป็นผงกาแฟเป็นอาราบิก้าคั่วนะครับผมแล้วก็มีอันนี้เป็นอะไรคอลลาเจน
อืม อืม
ไดเพปไทด์จากปลา
อืม
รังนกแห้งเฮ้ยกาแฟอะไรใส่รังนกแห้งต้อง AB Coffee เท่านั้นนะมีผงอะโวคาโดสารสกัดจากถั่งเช่า
อืม อืม อืม
นะฮะแล้วก็มี L-phenylalanine นะครับรวมไปถึงสารสกัดจากเห็ดหลินจือ
ค่ะ
ผงใบมะรุมสารสกัดจากโกจิเบอร์รี่เฮ้ยทำไมมันเยอะจังอะ
อืม โอ้โห พี่แม็กถ้าไล่เรียงวันนี้ไม่หมดนะ
32 อย่างนี่หันให้ดู1
ถูกต้อง
2 3 4 5 32 โอ้โหไม่ธรรมดา
ใช่ ไปไล่เรียงให้ฟังดีกว่าว่าแต่ละตัวมันมีคุณประโยชน์ยังไงนะคุณผู้ชมค่ะมาเริ่มกันที่ตัวรังนกเลยนะคะต้องบอกเลยค่ะว่าตัวนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวจัดการริ้วรอยต่างๆแล้วก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายรวมไปถึงคุณผู้ชมค่ะตัวนี้นะยังมีส่วนช่วยเรื่องของระบบการย่อยอาหารอีกด้วยค่ะ มีไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์ที่นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่น คอลลาเจนเปปไทด์นะคะเป็นไบโอเปปไทด์ด้วยคุณผู้ชมค่ะคุณภาพสูงผ่านการทดสอบทางการแพทย์และสกัดจากปลา โดยใช้เทคโนโลยีของญี่ปุ่นอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์นะคะ สร้างกรดอะมิโนได้ถึง 2 ชนิดคุณผู้ชมทำให้แข็งแรงและไม่ย่อยสลายโดยง่ายค่ะ โดยกระเพาะอาหารนะคะ จึงทำให้สามารถดูดแล้วก็ดูดซึมเข้าไปถึงกระดูกแล้วก็ไปดูแลข้อต่อของเราได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะคะ นอกจากนี้คุณผู้ชมค่ะยังมีอะโวคาโดด้วยในนี้เขาบอกเลยว่าเพิ่มการทำงานของสมองป้องกันโรคหัวใจเส้นเลือดอุดตันลดความดันโลหิตสูง ยังมีเห็ดหลินจือคุณผู้ชม ล้างสารพิษในร่างกายป้องกันอาการแพ้นะคะถั่งเช่าต้านการอักเสบป้องกันโรคหอบหืดแล้วก็ลดภาวะซึมเศร้าด้วยค่ะลูทีนตัวนี้ช่วยบำรุงสายตา แล้วก็เพิ่มเติมกับคอลลาเจนนะคะ เสริมความแข็งแรงของกระดูกตามข้อต่างๆ ช่วยในการเผาผลาญบำรุงเล็บบำรุงผม นอกจากนี้สาวๆที่อยากดูแลรูปร่างนะคะ ต้องบอกเลยว่ามีในส่วนของตัวของส้มแขกด้วยคุณผู้ชมค่ะนี่ส้มแขกนะคะ ต้องบอกเลยว่าช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักลดความหิว แล้วก็มีขมิ้นชัน ลดอาการแพ้อาการคันอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้คุณผู้ชมยังไม่หมดนะ มีโกจิเบอรี่นะคะ ช่วยเรื่องของการนอนหลับ แล้วก็บำรุงเส้นผม ยังมีทับทิมบำรุงหัวใจ ยังมีโสมใบแปะก๊วยนะคะ เสมือนยาอายุวัฒนะที่พูดมานี้ยังไม่ครบ 32 อย่างเลยที่รวบรวมอยู่ในกาแฟตัวนี้ค่ะ และที่สำคัญนะนอกจากคุณประโยชน์ที่ได้รับกันไปแล้วพี่แม็กคุณผู้ชม
อืม ครับ
ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าตัวเมล็ดกาแฟ เป็นกาแฟอาราบิก้าแท้ที่นำเข้ามาจากโคลอมเบีย
หุยเลิศ
คือที่สุดของเมล็ดกาแฟก็เลือกใส่มาใน
โอ้โห
AB Coffee ตัวนี้เลย
สุดยอดเลยอย่ารอช้าหยิบโทรศัพท์โทรสั่งตอนนี้เลยเพราะว่าตอนนี้ก็มีโปรเด็ดๆโปรดีๆมาฝากคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ
AB Coffee กาแฟรังนกผสมคอลลาเจนเพื่อสุขภาพ 32 in 1 นะครับที่ปกติราคาจะอยู่ที่ กล่องละ 459 บาท คือจะมีอยู่ทั้งหมด 10 ซองนะคุณผู้ชมต่อ 1 กล่อง แต่วันนี้นะครับสินค้ายอดนิยมโปรเด็ดขนาดนี้ วันนี้เราให้คุณผู้ชมไปแบบซื้อ 5 กล่อง แถมฟรีไปอีก 4 กล่องคุณผู้ชมครับ แต่ยังไม่พอเพราะว่าลูกค้าคนพิเศษรับฟรีเพิ่มจุใจไปอีก 5 ซอง รวมทั้งหมดที่คุณได้ไปนะครับ 95 ซองด้วยกันคุณผู้ชม คุ้มค่าขนาดนี้นะครับ ราคาตกเฉลี่ยเนี่ยแค่วันละ 10 บาทเท่านั้นนะครับ แต่ใครที่โทรมาทานเป็น 70 สายแรก เราขอมอบแก้วกาแฟ AB นะครับ สวยๆ แบบนี้ไปอีก 1 ใบ มูลค่า 290 บาท ทั้งหมดนี้นะครับ รวมมูลค่าแล้วเนี่ย 4,646 บาท แต่วันนี้คุณพ่อคุณแม่จ่ายในราคาเบาๆ เพียง 999 บาทเท่านั้นนะครับ แล้ววันนี้พิเศษมากกว่านั้นก็คือจัดส่งฟรีทุกออเดอร์ทั่วประเทศเลย เพียงโทรมาที่เบอร์ 026669426 666 9426 หรือ add ไลน์นะครับ @Rabbit shopping และอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็สแกนหน้าจอของเราตรง QR code ได้เลยนะครับ อยู่ทางด้านหน้าจอนะครับ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมดีๆ ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ส่งเร็วส่งไวภายใน 2-5 วัน นั่งที่บ้านรอรับของได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ
AB Coffee ค่ะ ทานดีนะคะ คนที่เป็นเบาหวานความดันไขมันสามารถทานได้เลยนะคะ ปวดข้อปวดเข่าสามารถทานได้ค่ะ ทานดีค่ะที่บ้านทานอยู่ค่ะ
พี่แม็กซ์และชอบอย่างหนึ่งของ
จ้ะ
AB Coffee นะคือมันตอบโจทย์และง่ายกับการใช้ชีวิต
ยังไงฮะ
คือมันไม่ล็อกสเปค
อ่ะ
หมายถึงว่าคุณผู้ชมเห็นกาแฟซองๆแบบนี้หลายคนบอกว่ากินร้อนได้อย่างเดียวหรือเปล่า
ครับผม
แต่วันนี้คุณผู้ชมจะเป็นมิติใหม่ เพราะจะบอกเลยว่ากาแฟของ AB Coffee เนี่ยคุณผู้ชม
ยังไงฮะ
ชงร้อนก็อร่อย เข้มได้อรรถรสแต่พอชงเย็นคนไทยชอบไง
อ่ะฮะ
คนไทยเมืองร้อนไง
อากาศมันร้อน
ก็ชื่นใจ
แต่ผมเป็นคนชอบทานกาแฟร้อนอยู่แล้วเดี๋ยวจะชงเป็นแบบว่ากาแฟร้อนให้คุณผู้ชมได้ดูตรงนี้เลยแล้วเรามาดูมาชงมาชิมมาดมกันโอ้โหคุณผู้ชมจะได้แบบว่าเฮ้ยถ้าขนาดนี้เนี่ยก็ซื้อเลยดีกว่านะฮะ
นี่ไง จริงๆ และยิ่งวันนี้โปรโมชั่นเลิศไงพี่แม็ก
นี่ ถูกต้อง
อย่างที่บอกไปเลยคุณผู้ชมแค่พี่แม็กเทลงไปนะ
ฟึบ
ยังไม่ทันได้ใส่น้ำเมื่อกี้กลิ่นหอมมันก็ฟุ้งกระจายมาทางนี้แล้วอ่ะคุณผู้ชม
ถูกต้องถูกต้องเนี่ยชงไปเลยปกติชงยังไงคุณผู้ชมชงอย่างนั้นเราไม่ต้องคนเยอะแยะเลยเพราะว่ามันละลายน้ำง่ายมากนะครับและอย่างที่บอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นอาราบิก้าแท้นะครับผมที่มาจากโคลัมเบีย
ค่ะ เท่านั้น
โอ้โหเลิศเดี๋ยวนะคือกลิ่นเตะจมูกมากเลยนี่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 เอาเหยือกน้ำไป
ใช่แล้วคุณผู้ชม ได้เลยขอบคุณค่ะ
ปุ๊บแป๊บ คุณผู้ชมฮะคือกลิ่นเนี่ยมาเป็นอันดับแรกเลยเดี๋ยวหลบช้อนก่อนเดี๋ยวทิ่มตา หอมมาก
ใช่หอมมากคือกลิ่นหอมและใครที่เป็นคนชอบกาแฟรสชาติแบบว่ามีความมันๆนัวๆคุณผู้ชมตัวนี้ตอบโจทย์เลย
โอ้ โอ้ใช่เลยโอ้โหมันนัว
และเนี่ยพี่แม็กขนาดพี่แม็กชงร้อนนะแต่ถ้าตอนกลางวันเมืองไทยเมืองร้อนบอกเลยว่าอยากให้คนไทยใจเย็นนะคะเพราะอะไรชงเย็นก็อร่อยวันนี้แพรรี่จัดไปเลยความจริงนะ1ซองของ
ใช่
AB Coffee ของเราเนี่ยคุณผู้ชม
ครับผม
มันก็ให้ความเข้มข้นแล้วแต่อย่างที่บอกไปวันนี้ไม่ว่าจะกิน1วันกี่แก้ว
อ่ะฮะ
ก็ไม่เป็นการสะสมของไขมันคอเลสเตอรอลและอย่างนั้นวันนี้พลอยลี่นะเดี๋ยวชงไปเลย2ซองต้องขับรถยิงยาวพี่แม็กไปงานต่อ
เฮ้ย คือจะบอกว่า2ซองตาก็ไม่ค้างแล้วไม่รู้สึกว่ามันดีดมากเกินไปคือสามารถที่จะชง2ซองพร้อมกันก็ได้หรือคุณจะทานเช้าซองเที่ยงซองบ่ายซองก็สามารถที่จะกินได้เหมือนกัน
ถูกต้อง ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ ส่วนใหญ่พอลลี่จะทำอย่างนี้พี่แม็กก็คือชงไว้แล้วแล้วก็เอาใส่น้ำแข็งแล้วก็ใส่กระติกน้ำใหญ่ๆเอาไปทำงานเวลาขับรถที่เรารู้สึกว่าโอ้โหง่วงเหงาหาวนอน
อ่าฮะ อ๋อ ค่อยๆค่อยๆดื่มไปเรื่อยๆเออ
จัดไปคุณผู้ชมขาแล้วก็ใส่น้ำแข็งตามแบบนี้
เอ้ยเออ
รสชาติและอรรถรสที่ได้พอลลี่บอกเลยว่าไม่แพ้กาแฟร้านแก้วแพงๆเป็นร้อยๆบาทอะพี่แม็กพูดอย่างนี้ดีกว่า
เมื่อกี้จริงๆพลอยลี่น่าจะเอากาแฟเทลงไปในชามนั้นไปเลยนะเออ <laughs> เออ
เทลงไปในชามเลยนะกินเป็นจ้ำบะเลยนะคุณผู้ชม โหคุณผู้ชมขนาดชงเย็นนะกลิ่นหอมยังทะลุขึ้นมา
เนี่ย ใช่
ว้ายชื่นใจมาก
ชื่นใจไหม
รสชาติพอดีเป๊ะคุณผู้ชม คือการใส่น้ำแข็งลงไปไม่ได้ไปลดทอนว่าโอ้โหรสชาติจะจืดรสชาติจะเบาลงนี่แหละรสชาติที่คุณตามหาเลยแหละ
นี่ไงและที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชมฮะอยู่ในมือผมแบบนี้นี่คือแก้ว AB Coffee ที่วันนี้เนี่ยเราแถมพิเศษให้กับคุณผู้ชมไปด้วย
ค่ะ
นะครับผมพอใช้คู่กันเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูดีมีระดับอะวันนี้เนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับกับโปรโมชั่นพิเศษที่ฝากให้กับคุณผู้ชมทุกๆคนนะฮะที่ได้ไปมากถึง
ค่ะ ใช่
95 ซอง
โอ้โห
แล้ว 70 สายแรกแถมฟรีกับแก้วสวยๆแบบนี้ด้วยรีบหยิบโทรศัพท์โทรหาเราได้เลยครับ
ใช่แล้วค่ะ
AB Coffee กาแฟรังนกผสมคอลลาเจนเพื่อสุขภาพ 32 in 1 นะครับ ที่ปกติราคาจะอยู่ที่ กล่องละ 459 บาท คือจะมีอยู่ทั้งหมด 10 ซองนะ คุณผู้ชมต่อ 1 กล่อง แต่วันนี้นะครับ สินค้าก็นิยมโปรเด็ดขนาดนี้ วันนี้เราให้คุณผู้ชมไปแบบซื้อ 5 กล่อง แถมฟรีไปอีก 4 กล่องคุณผู้ชมครับ แต่ยังไม่พอเพราะว่าลูกค้าคนพิเศษรับฟรีเพิ่มจุใจไปอีก 5 ซอง รวมทั้งหมดที่คุณได้ไปนะครับ 95 ซองด้วยกันคุณผู้ชม คุ้มค่าขนาดนี้นะครับ ราคาตกเฉลี่ยเนี่ยแค่วันละ 10 บาทเท่านั้นนะครับ แต่ใครที่โทรมาทานเป็น 70 สายแรก เราขอมอบแก้วกาแฟ AB นะครับ สวยๆ แบบนี้ไปอีก 1 ใบ มูลค่า 290 บาท ทั้งหมดนี้นะครับ รวมมูลค่าแล้วเนี่ย 4,646 บาท แต่วันนี้คุณพ่อคุณแม่จ่ายในราคาเบาๆ เพียง 999 บาทเท่านั้นนะครับ แล้ววันนี้พิเศษมากกว่านั้นก็คือจัดส่งฟรีทุกออเดอร์ทั่วประเทศเลย เพียงโทรมาที่เบอร์ 026669426 026669426 หรือ add ไลน์นะครับ @Rabbit shopping และอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็สแกนหน้าจอของเราตรง QR code ได้เลยนะครับ อยู่ทางด้านหน้าจอนะครับ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมดีๆ ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ส่งเร็วส่งไวภายใน 2-5 วัน นั่งที่บ้านรอรับของได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ
AB Coffee ทานแล้วอร่อยครับ รสชาติดีนะครับ สมุนไพร 32 ชนิดนะครับ ที่บ้านทานเป็นประจำนะครับ ดูแลข้อเข่าบำรุงดวงตาเยี่ยมจริงๆครับ
สำหรับใครนะครับที่ติดกาแฟตอนเช้าๆนะครับหรือว่าเป็นคนที่ทานกาแฟวันละหลาย ๆ แก้ว
บางคนเป็น
แล้วบางทีเนี่ยไปเจอกาแฟที่แบบว่าทานแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันใจสั่น
อ๋อ
ทำไมมันรู้สึกว่ามันแรงเกินไป หรือมันห้ามเกินวันละกี่แก้วอะไรยังไงหรือเปล่า
ค่ะ
แต่ใจหรือตัวมันเองเนี่ยก็อยากกินอยากกินอยู่แบบนั้นแหละ
อ๋อ
เอางี้ดีกว่ามั่นใจได้ AB Coffee เนี่ยด้วยสารประกอบต่างๆ อย่างที่บอกไปเรารวบรวมแต่ของดีมีประโยชน์มาถึง
ค่ะ
32 ชนิดในหนึ่งเดียว
ใช่ ใช่แล้วคือ
ไม่ใจสั่นแน่นอนกินได้วันละ 1 2 3 ได้เลยครับ
ได้เลยจริงๆนะคะเพราะว่าเน้นย้ำแล้วกันพี่แม็กพอพลิกหลังกล่องมาคุณผู้ชมขาคือจะเจอเลยว่าโอ้โห ใส่สารสกัดลงไปคุณผู้ชมคุณประโยชน์กับร่างกายของเรา
ครับ
32 ชนิดเอาหลักๆเลยนะคุณผู้ชมคือพรีเมียมจริงๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวของรังนกนะจัดการดูแลในเรื่องของริ้วรอยต่างๆช่วยในระบบของการขับถ่ายยังไม่พอยังมีคอลลาเจนคุณผู้ชมตัวนี้คุณผู้ชมค่ะช่วยในเรื่องของการดูแลไขข้อกระดูกผมเล็บคือ
ใช่ ครับ อ่าฮะ
ถ้าจะให้ไล่เรียงใหม่คุณผู้ชมค่ะก็ต้องไล่เรียงกันอีก32 อย่างและต้องบอกเลยว่าแต่ละอย่างที่คัดสรรใส่มาให้คุณผู้ชมได้รับประทานเนี่ย
โอ้โห ครับ
ราคาสูงมากๆแต่เราก็คัดสรรวัตถุดิบที่ดีที่สุดเพื่อให้คุณได้ดื่มในทุกๆวัน
ถูกต้องคือเอาจริงๆเนี่ยคุณผู้ชมครับปกติแล้วถ้าเกิดว่าใครเป็นคอกาแฟวันหนึ่งต้องเสียเงินเนี่ยไม่ต่ำกว่า 50-60 บาทต่อ
เกินอ่ะ
1แก้ว
อ๋อใช
เริ่ม่ต้นนะประมาณ 50-60 บาท
ค่ะ
แล้วลองนึกดูวันหนึ่ง2แก้ววันหนึ่ง3แก้วคุณผู้ชมครับ3แก้วก็150แล้วมันจะครึ่งหนึ่งของแรงงานขั้นต่ำไปแล้วนะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมวันนี้
ค่ะ โอ้โห ค่ะ
AB Coffee ให้คุณผู้ชมได้ประหยัดกว่าต่อ 1แก้วเนี่ยชงร้อนชงเย็นในปริมาณแค่เท่ากันก็คือ1ซองแบบนี้เฉลี่ยแล้วเนี่ย10
ค่ะ ให้ความเข้มข้น
บาท
คุ้มมาก
คุ้มมากนะคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวนี้ตามรถเข็นยังไม่ได้ราคานี้จริงนะพี่แฮ
ไม่มีทางแล้วน้ำเนี่ยก็ขโมยออฟฟิศกินเอาไม่เป็นไรเขาต้องมีบริการเราอยู่แล้ว
เพราะแก้วเรามีให้วันนี้
อ่ะแก้วเราก็มีให้วันนี้เพราะฉะนั้นรีบเลยนี่คือโปรโมชั่นพิเศษที่วันนี้
โอ้โหคุณผู้ชม
AB Coffee จัดให้เฉลี่ยแล้วอย่างที่บอกไป10
ค่ะ
บาท
10 บาทเท่านั้นแล้ววันนี้ได้ไปเหมือนข้างๆไพลี่เลยคุณผู้ชม
ครับ
95 ซองแล้ววันนี้นะใส่ใจดูแลสุขภาพกัน ง่ายๆหลายเลยคนบอกว่าพี่แม็กกินอยู่ออฟฟิศกินอยู่ที่บ้านมันก็ใช้ชีวิตง่ายแหละกับ AB Coffee แต่ถ้าเป็นคนที่ต้องเดินทางล่ะ
จ้ะ ใช่ นี่เลยนี่
นักเดินทาง
ไงเมื่อกี้บอกไปว่าเนี่ยตัวแบบนี้เลยคุณผู้ชมครับด้วยความที่ไม่ต้องพกเป็นกล่องแล้วไปออฟฟิศสมมุติพกไปเป็นกล่องแบบนี้เพื่อนแย่งอ้าวแน่นอนอยู่แล้ว
ค่ะ เราไม่ได้คนแบ่งปัน
อะไร
หรอ
<laughs> ไม่คือเราพกง่ายสะดวกเนี่ยคุณผู้ชมฮะใส่ซองแล้วใส่ยืดอกพกซองเห็นไหม่นี่แบบนี้เลยแล้วพกไปไหนมาไหนก็ได้สามารถชงได้กับน้ำอุณหภูมิห้องปกติทั่วไปเลย
จ้ะ นี ค่ะ นี่แหละความแตกต่าง
อันนี้คือความแตกต่างเดียวนะนี่เตรียมมาให้ดูอยากจะให้เห็นกับตาจริงๆฉีกซองเมื่อกี้เลยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยทดสอบให้คุณผู้ชมดูว่าถ้าเกิดว่าเป็นกาแฟ
ค่ะ ค่ะ
3 in 1 ทั่วไป
ค่ะ
ใส่ลงไปแบบนี้นะฮะอันนี้เป็นกาแฟนะคุณผู้ชมอย่างงว่าเป็นผงอะไรนะอย่าแจ้งตำรวจนะไม่น่านะอันนี้เนี่ยเป็น 3 in 1 คุณผู้ชมครับใส่ไปแบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับอันนี้เป็นน้ำอุณหภูมิห้องนะคุณผู้ชมเขย่า เนี่ยคุณผู้ชมอย่างเงี้ยโอ้โหนี่เห็นไหมลองสังเกตดูนะคุณผู้ชมครับเขย่าเยอะๆแบบเมื่อสักครู่นี้แล้วนะแต่
เดี๋ยวเมื่อกี้ออกแรงไปด้วยนะ
นี่ให้ดูก้นขวดมันไม่ละลายอ่ะคุณผู้ชมครับแต่
โอ้โห
AB Coffee ของเราอย่างที่บอกไปต่อให้เป็นน้ำอุณหภูมิย่องห้องก็ชงได้
อันนี้ไม่เรียกว่าอุณหภูมิห้องดีกว่าพี่แม็กเพราะว่าไพลี่ใช้น้ำเย็นเลย
โอ้จริงเหรอ
ถ้ากินใส่ขวดก็ยังอยากกินกับน้ำเย็นมันให้ความรู้สึกสดชื่นชื่นใจไงงั้นเดี๋ยวเรามาทดสอบให้ดูกันเลยว่าคุณผู้ชม
เฮ้ยเลิศ อ่ะ
เวลาคุณมี AB Coffee ไปแบบนี้นะ
สะดวกมาก
คุณแวะซื้อน้ำถูกต้องเลยคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ ดื่มน้ำไปสักหน่อยหนึ่งคุณผู้ชมนะคะแบ่งไว้หลังจากนั้นเนี่ยพี่แม็กเหมือนกันนะ
อื ม จ้ะ
1 2 3 4 5 แล้วกัน พอละ
เฮ้ย
คุณผู้ชม
แค่นี้เหรอ
แค่นี้เลย
เดี๋ยวนะ
หายละลาย ไม่มีเลย คุณผู้ชมดูสิ ตรงก้นขวดพี่แม็กมีไหม
เอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมเดี๋ยวดูแบบประกบคู่กันเลยนะ
มีไหม อ่ะได้เทียบช็อตต่อช็อตเลยดีกว่า
นี่ เทียบกันเลยคุณผู้ชมฮะดูก้นขวดให้เห็นเลยนะในมือของผมเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่ามันยังนองอยู่เลยอ่ะเนี่ยเขย่าต่อก็ยังไม่ละลายนี่เนี่ยเขย่าเพิ่มเขย่าเพิ่มเขย่าเพิ่มคุณผู้ชมแต่
เนี่ยดู
AB Coffee นะครับเป็นละลายแล้วเขย่าเมื่อกี้5 ที
5 ที 5 ทีเสร็จ
เฮ้ย 5ที
สุดๆ คุณผู้ชมเน้นความเร็ว
<laughs>
เน้นความไวเน้นการใช้ชีวิตง่าย
เออ
และอย่างที่บอกไปวันนี้นะ
อ่ะ
ไม่ใช่แค่ความสะดวกสบาย รสชาติที่อร่อยอย่างเดียว
ครับ
คุณประโยชน์ที่ได้รับไปจากกาแฟ1ซองคุณผู้ชมขา 32 อย่าง
อืม ครับ อือฮึ
ที่ใส่ลงไปคัดสรรลงมาอย่างดี แล้วถามว่ากาแฟตัวนี้เหมาะสำหรับใครบ้างพี่แม็กกี้ไพลี่ต้องบอกเลยนะ
อ่า
เชื่อเหลือเกินว่าการดื่มกาแฟเป็นอะไรที่มันเป็นวิถีชีวิตของคนปกติทั่วไปทุกคนวันหนึ่งอย่างน้อยต้องดื่มกาแฟ1แก้วแต่วันนี้คุณผู้ชมขาเรามาเปลี่ยนดีกว่า
ถูกต้อง ครับ
จะดื่มกาแฟทั้งทีแน่นอนต้องอร่อย แต่วันนี้เอาทั้งอร่อยรสชาติที่ดีแล้วก็สุขภาพที่ดีไปด้วย
ถูกต้องคุณพ่อคุณแม่คนไหนนะครับที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพอยู่แล้วคอเลสเตอรอลไขมันนะครับความดันใดๆก็ตามเวลาทานเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ
3 in 1 รูปแบบทั่วๆไปหรือชงแบบเข้มข้นที่เคยชงอยู่กับวัตถุดิบที่ใช้อยู่ปกติเนี่ยมันมีผลเสียต่อร่างกาย
ค่ะ ไม่ได้เสียต่อร่างกายนะพี่แม็กเอาจริงนะนี่แอบคิดตอนเธอชงตั้งแต่แรก
นี่ไง
ราคาของแต่ละอย่างที่พี่แม็กกี้ผสมลงไปเมื่อกี้แต่ละถุงแต่ละกล่องที่ซื้อมาหลายร้อยบาทพอเอามันมามัดรวมกันแล้วโอ้โหได้กาแฟแก้วหนึ่งที่พี่แม็กชงเองอะหลายตังค์นะ
ถูก ใช่ สมมุติหารเฉลี่ยต่อแก้วเนี่ยถ้าชงเองแบบประหยัดประหยัดเลยนะ 30-40 บาทแล้วแต่วันนี้
จริง
AB Coffee คุณผู้ชมครับตกต่อแก้วเนี่ยต่อการชง1ครั้งนะแค่10 บาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมครับราคาดีๆแบบนี้วันนี้ต้องรีบเลยเพราะว่าคุณได้ไปทั้งหมด95ซองพร้อมกับแก้วสวยๆแบบนี้อีก1ใบ
คุ้มมาก โอ้โห ใช่แล้ว
วันนี้โปรดีโปรแรงอยากให้หยิบโทรศัพท์แล้วโทรหาเราตอนนี้เลยเพราะว่าวันนี้ AB Coffee มาเอง
ใช่แล้ว
ให้ทานกันยาวๆไปเลย3เดือนเต็มๆด้วยความอร่อยแบบนี้นั่นเองครับ
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะวันนี้เลือกความอร่อยแล้วก็เลือกสุขภาพที่ดีนะคะเน้นย้ำเลยว่าไขมัน 0% 0% คอเลสเตอรอลด้วยนะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ดื่มกาแฟอย่างสบายใจกับ
ครับ
AB Coffee เลยตอนนี้พอลลี่กับพี่แม็กกี้นะ
จ้ะ
ขอเวลาไปดื่มด่ำกับกาแฟแสนอร่อยและหอมหวานมันมากๆแต่ว่าคุณผู้ชมยังโทรได้อยู่โทรให้ทันเอาโปรโมชั่นนี้ให้ได้คนนึงไม่ต้องเอาเซตเดียวก็ได้ซื้อตุนไว้ได้เลยเนาะพี่แม็กเนาะ
ได้เลยครับอ้าววันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับแม็กกับพลอยลี่สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
วันนี้คุณผู้ชมคะเรารวบรวมสารสกัดทั้งหมดที่คัดสรรมาอย่างพรีเมียมนะคะและวันนี้รวบรวมมาถึง32ชนิดในกาแฟซองเดียวค่ะ
นี่คือกาแฟเพื่อสุขภาพอย่างแท้จริงกับ AB Coffee 32 ใน 1 เดียวนะครับ มีให้คุณครบทั้งรสชาติหวานหอมกาแฟ แต่ที่สำคัญนะครับก็คือพิเศษมากกว่านั้นคือไม่มีน้ำตาล แต่ได้ความหวานจากซูคราโลสนั่นเองนะครับที่หวานกำลังดี และสำคัญมากๆก็คือคอเลสเตอรอล 0% อีกด้วยแหละครับ
นอกจากรสชาติจะดีแล้วคุณผู้ชมค่ะวันนี้ราคาก็ดีมากๆด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้ได้รับไปทั้งหมดถึง 95 ซอง กินกันยาวๆได้เลยถึง 3 เดือนเต็มๆคุณผู้ชม คุ้มค่ามากๆ แถมวันนี้นะคะ แก้วกาแฟให้ไปใช้คู่กันสวยมากๆอีกด้วยค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้จ่ายเพียงแค่ 999 บาทเท่านั้น และราคานี้จัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ เริ่มต้นวันใหม่ด้วยกาแฟเพื่อสุขภาพที่ให้มากกว่าความหอมและความอร่อย AB Coffee กาแฟรังนกผสมคอลลาเจน 32 in 1 เติมเต็มคุณค่าจากธรรมชาติ ให้คุณดูดีจากภายในสู่ภายนอก ไม่มีน้ำตาล แต่ยังคงความหวานจากซูคราโรส หวานกำลังดี ไม่ทำลายสุขภาพ หมดกังวลเรื่องสุขภาพ เพราะ 0% คอเลสเตอรอล 0% ไขมันทรานส์ ดื่มได้ทุกวัน สบายใจทุกแก้ว AB Coffee กาแฟเพื่อสุขภาพ อร่อย หอมละมุน พร้อมดูแลคุณทุกวัน AB Coffee กาแฟดีๆ ที่ใส่ใจสุขภาพของคุณ
AB Coffee กาแฟรังนกผสมคอลลาเจนเพื่อสุขภาพ 32 in 1 นะครับ ที่ปกติราคาจะอยู่ที่ กล่องละ 459 บาท คือจะมีอยู่ทั้งหมด 10 ซองนะ คุณผู้ชมต่อ 1 กล่อง แต่วันนี้นะครับ สินค้ายอดนิยมโปรเด็ดขนาดนี้ วันนี้เราให้คุณผู้ชมไปแบบซื้อ 5 กล่อง แถมฟรีไปอีก 4 กล่องคุณผู้ชมครับ แต่ยังไม่พอเพราะว่าลูกค้าคนพิเศษรับฟรีเพิ่มจุใจไปอีก 5 ซอง รวมทั้งหมดที่คุณได้ไปนะครับ 95 ซองด้วยกันคุณผู้ชม คุ้มค่าขนาดนี้นะครับ ราคาตกเฉลี่ยเนี่ยแค่วันละ 10 บาทเท่านั้นนะครับ แต่ใครที่โทรมาทานเป็น 70 สายแรก เราขอมอบแก้วกาแฟ AB นะครับ สวยๆ แบบนี้ไปอีก 1 ใบ มูลค่า 290 บาท ทั้งหมดนี้นะครับ รวมมูลค่าแล้วเนี่ย 4,646 บาท แต่วันนี้คุณพ่อคุณแม่จ่ายในราคาเบาๆ เพียง 999 บาทเท่านั้นนะครับ แล้ววันนี้พิเศษมากกว่านั้นก็คือจัดส่งฟรีทุกออเดอร์ทั่วประเทศเลย เพียงโทรมาที่เบอร์ 026669426 026669426 หรือ add ไลน์นะครับ @Rabbit shopping และอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็สแกนหน้าจอของเราตรง QR code ได้เลยนะครับ อยู่ทางด้านหน้าจอนะครับ ติดตามข่าวสารและกิจกรรมดีๆ ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ส่งเร็วส่งไวภายใน 2-5 วัน นั่งที่บ้านรอรับของได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ